ที่ยงค่ะพี่น้อง เห็ดขึ้น เห็ดเผิ้งขึ้นยันเฒ่าแล้วค่ะ ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง ฝนตกค่ะ ฝนตก ฝนตก ออกมาเดินดูเห็ด เห็ดมันลักขึ้นไหมพี่น้อง กินได้นี่ค่ะ กินข้าวโพด พักเที่ยง ฝนลงเม็ด ฝนตก หาดูเห็ด ใช้มือถือ <laughs> ไม่มีขา ไม่มีขาตั้งกล้อง ไม่มีขากล้อง ดูเห็ด พี่น้อง ป๊าด เห็ดอะไร เห็ดเผิ้งพี่น้อง เฒ่าเบิด เบิ่งค่ะ ขี่รถผ่านซุมื้อแต่บ่เห็นค่ะพี่น้อง เอ๊ะ ใหญ่มาก แก่หมด ดูรอยเขาตัดค่ะ เขาตัดหญ้านะ ตัดเห็ดด้วย ป๊าด พี่น้อง มันขึ้น มันลักขึ้น มองไม่เห็น ดูค่ะ เห็ดเฒ่าเบิดพี่น้อง เดินออกกำลังกาย พักเที่ยง ว้าย พี่น้อง ป๊าด เบิ่งดูพี่ ป๊าด ปัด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  ดอกหญ้าก็สวย ปาดพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ ปาด Oh my God ใหญ่กว่าหน้า โอ้ย เฒ่าแล้วพี่น้อง มันเฒ่าแล้วค่ะ ปาด เลขอะไรเนี่ย 3003 ว่าซั่น เหมือนเลข 8 เหมือนเลข 3 ดูดีๆ เด้อพี่น้อง เบิ่ง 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 นี่ ทำงานนะคะ I take break half hour. Thank you, thank you. Very nice. This can eating. This can eat, but too old. This too old. Very nice. And now raining. Raining, raining. Look around. Thank you for stay with me. ช่าง Please กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ This too old too. Very big, but very old. Look that. <laughs> Too big. Very big. Very old too. Thank you to everyone. Now I break half hour in a lunch.
See what this is? What is this? This small one. This small one. This small one. This big one. ป้าดมสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ นั่นพักเที่ยงค่ะ ก็เลยเดินดูเห็ด มันแก่หมดนะมันลักขึ้น ฝนตกด้วย ขึ้นแค่10 นาที15 นาทีค่ะ รถบัสนะคะ รถเมล์ รถเมล์เดนมาร์กสีเหลือง ขอบคุณนะคะ เห็ดเพิงค่ะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเลือด มันลักขึ้น แต่ทางโน้นน่ะมี ทางโน้นน่ะ เห็นเมื่อวานนี้ตุมๆ ฝนตกอ่ะ อยู่ใต้ร่มไม้มันก็ไม่เปียก ไม่อยากเดินข้ามไป ใช่ค่ะ อากาศครึ้มมาก ตกทั้งวันแบบเนี้ย ปรอยๆ เมื่อเช้านี่มาก็อากาศดี อากาศดีตอนเช้ากับตอนเย็นค่ะ จราจร แถวนี้ก็จะเป็นคอนทัวร์นะคะ เป็นบริษัทต่างๆ โอ้แต่บ้านเราฝนตกก็ดีค่ะป้าดม เพราะว่ามันร้อนช่วงนี้ดำนาถอนกล้ากันใช่ไหมคะ ก็มีน้ำก็ดีเหมือนกัน แต่ก็อันนี้รถไปรษณีย์นะคะ สีเหลือง แต่ก็ตกมากก็ท่วมอย่างว่าแหละบ้านเรา ไม่ตกก็แห้งแล้ง ไม่มีอะไรพอดีเลย ที่นี่หน้าร้อนก็ ปีนี้เหมือนไม่มีหน้าร้อนเลยค่ะ เหมือนมันฝนตกลมพัดลมแรงอะไรก็ไม่รู้ แดดออกอาทิตย์ละวัน เดินดูเห็ดข้างทาง <laughs> เห็นไหมคะพออยู่ร่มไม้มันก็ไม่เปียกค่ะ ใบไม้หนา เหมือนต้นจิกบ้านเรา อันนี้ก็เป็นบริษัทรถที่ให้เช่า รถกระเช้านะคะ เดินหาเห็ด เอากาแฟออกมาตั้งไว้ปันนี้ก็เย็นไปแล้วค่ะ ตรงนี้ก็ ที่รอรถเมล์นะคะ ขอบคุณค่ะ หน้าร้อนก็ไม่ร้อนค่ะป้าดม ไม่เหมือนบ้านเรา ร้อนก็ร้อนมาก อยากได้ร้อนมากๆ <coughs> เพราะว่าอยู่นี่ต้องซื้อยากินตลอดยาวิตามินนะคะ วิตามินดีต้องกิน เพราะว่ามันไม่มีแดด อันนี้ก็ปั๊มน้ำมันเปิด แต่ คิดว่าเปิดตี 4เพราะว่ามาตอนเช้าตี 5ตี 5เขาก็เปิดแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณป้าดมค่ะที่มาคุยด้วย นันไม่ได้ไป ตอนขึ้นไลฟ์ก็ไปทีหลังนะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวหาทีหลัง เพราะว่าทำงานแล้วก็อีกอย่างเวลาเราไม่ตรงกันเนาะ นานกลับบ้านป้าดมก็อาจจะหลับไปแล้ว <laughs> กลับบ้านบางทีก็3 ทุ่ม 4 ทุ่มบ้านเราค่ะ วันนี้ยังไม่รู้ว่าจะกลับกี่โมง งานเยอะมาก มันขึ้นยันเน่าหมดแล้วป้าดม อุตส่าห์เฝ้าดูอยู่ ดูค่ะ ยันเน่าหมดแล้ว มันไม่มีตุ่มๆเลยนะ ไม่มีตุมๆอ่ะ แต่ก็ลงแล้วค่ะ ตอนนี้เที่ยงเหรอคะ อ๋อ ตอนนี้10:25 นาทีค่ะป้าดม 10 โมงเช้านะคะ 10:25 นาที พัก 10 โมงถึง 10 โมงครึ่งค่ะ รถก็มาส่งของตลอด เอ๊ะจักรยานคู่ใจ <laughs> สีแดง ใช่ค่ะ บ้านเราบ่าย 3 โมง จักรยานสีแดง ต้องถอดแบตเตอรี่ไปเก็บข้างในค่ะ ไปชาร์จ เพราะนั่นก็ คู่ใจ3 ปีแล้วค่ะ แต่งหมดไปประมาณ 2,000 กว่าบาท 2,000 3,000 บาท โอ้แก้วกาแฟตั้งอยู่โน่น โอเคค่ะป้าโดมขอบคุณมาก ๆ นะคะ Thank you to everyone. Thank you so much. ขอบคุณป้าโดมมาก ๆ นะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ สวัสดีนะคะ Thank you to everyone. กดไลค์กด love กด Subscribe ค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ดูฮอค่ะ ฮอเห็นไหมคะ ฮอมา ฮอมา ดูฮอ <laughs> ไปแล้วค่ะป้าโดมขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you to everyone.